เป็นอสูรก็ต้องกินมนุษย์ กินแล้วกินอยู่กินต่อ เพลงมามุสันมุสันอยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลหลบแดดอยู่ในร่ม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับวันนี้มาในประเด็นของการมโนกันอีกแล้วครับผมอ่าก็บอกก่อนนะครับตามชื่อคลิปผมคิดว่าเขียนไว้แล้วนะว่ามันจะไม่ใช่ข้อมูลทางการนะครับแต่มันจะเอาข้อมูลทางการมาโปะมาวางมาโปะมาวางมาวางมาโปะแล้วก็กลายเป็นข้อมูลในคลิปนี้นั่นเองนะครับเป็นประเด็นที่ว่าด้วยเรื่องของอสูรข้างขึ้นกินคนไปแล้วกี่คนครับผมอ่าท่านผู้ชมเดาซิว่าพวกอสูรข้างขึ้นเก่งๆต่างๆนานาอย่างเงี้ยเขาจะมีการกินพวกมนุษย์ไปแล้วประมาณกี่คนอย่างนี้นะครับผมก็เดี๋ยวฟังในคลิปนี้จบแล้วท่านผู้ชมก็จะมาช่วยกันมโนได้อีกทีหนึ่งนั่นแหละนะซึ่งต้องบอกก่อนว่าเนื้อหาของในคลิปนี้ก็จะมีการสปอยเนื้อเรื่องส่วนสำคัญบางอย่างด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังไว้ให้ดีเด้อคือตอนแรกกะเอากว้างๆเลยอสูรทั่วไปเนาะแต่ว่าเอ้ยอยากเจาะจงหน่อยนึงละกันว่าอสูรข้างขึ้นเขากินไปกี่คนนะครับซึ่งข้อมูลนี้นะครับเอาบอกกันตรงๆสารภาพผมไม่ได้คิดเองครับผมก็ไปลองดูรวบรวมไปดูคนญี่ปุ่นเขามีการคุยมีการคำนวณกันเออแล้วก็ได้ข้อมูลออกมาเป็นในคลิปนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมลองฟังดูแล้วก็จะรู้เองว่าอสูรข้างขึ้นน่าจะกินคนไปอย่างน้อยกี่คนนะครับขีดเส้นใต้สองคำน่าจะแล้วก็อย่างน้อยนะครับเพราะว่าอสูรแต่ละตัวก็เหมือนคนเราเนี่ยแหละครับมันจะกินมนุษย์เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งกินมนุษย์เพื่อที่จะได้รับสารอาหารอย่างเงี้ยมันกินจำนวนเท่ากันเป๊ะๆไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่ามันต้องมีแกนอันหนึ่งที่เรามาพูดถึงกันได้นะครับว่าเขาน่าจะกินกี่คนต่อปีครับทีนี้ก่อนที่จะพูดถึงอสูรข้างขึ้นเนี่ยผมอยากพูดถึงอสูรธรรมดาไว้เป็นเบสก่อนละกันนะครับและเดี๋ยวจะไต่ไปยังข้างแรมซึ่งข้างแรมตัวที่จะเป็นเบสของคลิปนี้ให้เรามานั่งคำนวณกันได้อย่างสนุกสนานนั่นคือรุยนั่นเองนะครับผมอ่าแต่เดี๋ยวก่อนจะไปรุยเรามาดูอสูรทั่วๆไปกันก่อนนะครับว่าเขามีประเด็นเรื่องของการกินมนุษย์ยังไงบ้างบอกก่อนว่าข้อมูลทางการที่ปรากฏในเนื้อเรื่องแล้วก็อยู่ในแฟนบุ๊กนะครับเท่าที่ดูแล้วไม่มีการปรากฏว่าอสูรตัวไหนกินมนุษย์ไปกี่คนแบบเป๊ะๆมันก็ไม่ได้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าคนอย่างเราเองก็ไม่นั่งนับข้าวอยู่แล้วใช่ไหมว่าเรากินข้าวไปแล้วกี่จานอย่างนี้นะครับแต่ว่าในเนื้อเรื่องบางช็อตเนี่ยมันจะมีการพูดว่ามีอสูรกินคนไปแล้วกี่คนครับผมซึ่งจำนวนที่มีการเปิดเลยนะครับก็คือจะเป็นอสูรมือที่ทันจิโร่ไปเจอตอนสอบรอบสุดท้ายนั่นแหละครับอสูรมือเนี่ยครับเขาถูกอุโรโกดากิจับมาไว้ในนี้เป็นระยะเวลาทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ปีนะครับแล้วอสูรตัวเนี้ยมันบอกว่ามันกินมนุษย์ไปแล้วทั้งหมด ห้าสิบ คนใน ห้าสิบ คนนั้นจะมี สิบสาม คนที่เป็นลูกศิษย์ของคุณอุโรโกดากิใช่ไหมครับเท่ากับว่าเขากินมนุษย์แค่ปีละคนเองเหรอวะเออมันดูน้อยนะแต่ว่าถ้าถามว่ามนุษย์ที่กินเข้าไปแล้วมันได้รับสารอาหารเป็นมนุษย์ที่เป็นนักดาบอย่างเงี้ยเข้ามาร่วมการทดสอบแล้วก็โดนไอ้นี่จับกินอย่างเงี้ยผมว่าก็อาจจะเป็นสารอาหารที่ดีอย่างหนึ่งก็ได้นะครับโดยเท่ากับสรุปได้ว่าอสูรตนเนี้ยกินมนุษย์ไปแค่ปีละประมาณคนเดียวเท่านั้นเองนะซึ่งบอกได้เลยว่าการอยู่ในภูเขาฟูจิคาซาเนะนี้เป็นสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะในการออกไปล่ามนุษย์อยู่แล้วนะครับต้องมีการสอบคัดเลือกรอบนึงมีเหยื่อมาให้รอบนึงแล้วเหยื่อเหล่านั้นที่เป็นนักล่าอสูรที่มารับการทดสอบอย่างนี้ต้องไม่ไปเจออสูรตนอื่นก่อนด้วยอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีปัจจัยที่ทำให้อสูรมือเนี่ยกินมนุษย์ได้จำนวนน้อยแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยกินไปห้าสิบคนในระยะเวลาประมาณสี่สิบเจ็ดปีแต่ว่าอาจจะบวกๆในก่อนที่มันจะถูกจับมาที่นี่ด้วยก็ได้นะครับตีว่าประมาณห้า สิบถึงหกสิบ คนนะครับผมทีนี้อสูรอีกตนหนึ่งนะครับที่มีการเปิดเผยจำนวนคนกินอสูรแมงมุมที่เป็นคนพี่นั่นเองครับคนพี่สาวที่ไปเจอกับชิโนบุนั่นแหละครับคือตอนนั้นนะครับชิโนบุเขาเจอกับอสูรตนนี้แล้วก็อสูรตนนั้นก็บอกว่าเฮ้ยฉันกินมนุษย์ไปไม่กี่สิบคนเองแต่ตัวชิโนบุนะครับด้วยความที่เป็นเสาหลักด้วยแล้วก็ดูแล้วจะค่อนข้างคุ้นชินกับมนต์อสูรโลหิตเขาก็เดาจากมนต์อสูรโลหิตของแมงมุมคนพี่สาวคนนั้นว่าคุณกินคนไปประมาณแปดสิบคนแล้วนะเออนะครับผมซึ่งประเมินได้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยตรงนี้แหละครับเดี๋ยวมันจะเป็นบรรทัดฐานให้เราเอาไปต่อยอดกันว่าอสูรข้างขึ้นน่าจะกินคนประมาณกี่คนครับทีนี้ก่อนไปประเด็นนั้นผมมีอีกสองตัวอย่างมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังซะด้วยนะจะให้เป็นข้อสังเกตแล้วก็เป็นความแตกต่างอย่างที่ผมบอกว่าทุกคนต้องใช้วิจารณญาณมากๆเลยนะครับว่าจำนวนที่ผมเอามาคุยให้ฟังในคลิปนี้สุดท้ายแล้วมันเป็นการคำนวณแบบคร่าวๆเท่านั้นครับเราจะมาดูเคียวไกกับเอ็นมุนะครับซึ่งสองคนนี้เคยนั่งอยู่ในตำแหน่งของอสูรข้างแรมมาเหมือนกันนะครับโดยที่เคียวไกเนี่ยเป็นอดีตแต่ว่าเอ็นมุเนี่ยนับเป็นข้างแรมที่แข็งแกร่งเป็นอันดับต้นๆนั่นเองเนาะทีนี้นะครับผมเคียวไกเขามีประเด็นที่เคยโดนมุซันสั่งให้กินมนุษย์แต่ว่าตัวเคียวไกไม่สามารถกินได้มากกว่านั้นแล้วครับตัวเคียวไกไม่สามารถกินได้มากกว่านั้นแล้วมันหมายความว่ายังไงนะนะครับหมายความว่าเขาอิ่มแล้วถูกไหมเราเป็นคนเรากินแล้วอิ่มเราก็ต้องหยุดใช่ไหมเคียวไกมันกินแล้วอิ่มมันก็ต้องหยุดแต่ตัวมุซันเนี่ยเห็นว่าเคียวไกกินได้แค่นั้นปุ๊บถึงกับถอดตำแหน่งข้างแรมของเคียวไกออกเลยครับผมเออหมายความว่าเคียวไกควรจะกินมนุษย์ได้มากกว่านั้นนะครับนั่นเป็นเหตุที่ว่าตอนเนื้อเรื่องหลักเนี่ยทำไมเราเห็นว่าเคียวไกถึงพยายามที่จะแบบหามนุษย์ที่มีเลือดหายากนะครับกินแล้วมันมีสารอาหารเท่ากับมนุษย์ห้าสิบคนหรือหนึ่งร้อยคนอย่างเงี้ยแต่พอจะกินมนุษย์ที่เป็นมนุษย์ธรรมดาอย่างนี้ปุ๊บเคียวไกกลับกินจำนวนที่ไม่เท่ากับที่มุซันต้องการเขาก็เลยโดนปลดตำแหน่งข้างแรมลำดับที่หกไปนั่นเองนะครับซึ่งจุดที่ผมเห็นว่ามุซันสั่งให้เคียวไกกินมนุษย์ตอนนั้นนะครับคือกินแค่คนเดียวแต่ว่าก่อนหน้านั้นน่าจะกินมาแล้วประมาณหนึ่งด้วยครับหมายความว่ากินหลายคนมาก่อนไหมอย่างนี้เท่ากับว่าอสูรเนี่ยเขาจะกินมนุษย์คนหนึ่งเพื่อให้ได้รับสารอาหารเต็มที่หนึ่งคืออาจจะกินทั้งตัวสองคือแบบว่าอาจจะกินเพื่อให้ได้สารอาหารสูงสุดจากมนุษย์หนึ่งคนนั้นแล้วก็พอครับผมหมายความว่าคนหนึ่งก็อาจจะไม่ต้องกินเข้าไปทั้งกระดูกทั้งเลือดทั้งเนื้อให้ครบทุกส่วนก็ได้นะครับกินให้ได้สารอาหารครบสำหรับมนุษย์หนึ่งคนก็เพียงพอแล้วนะครับแต่เคียวไกกินได้แค่นั้นก็จบครับผมโดนยึดตำแหน่งข้างแรมแล้วเคียวไกก็ประกาศกร้าวเลยว่าอยากจะกินมนุษย์ให้มากขึ้นแข็งแกร่งให้มากขึ้นแล้วก็พิสูจน์ให้ท่านผู้นั้นเห็นว่าข้าน้อยเนี่ยสามารถกินมนุษย์ได้เยอะเท่าที่ท่านต้องการแล้วนะครับผมอ่าเคียวไกก็คือจะมีจำนวนการกินที่ค่อนข้างถูกจำกัดไว้นะครับทีนี้อีกคนหนึ่งที่ผมอยากให้ดูคือเอ็นมุครับผมเอ็นมุนะครับผมเขาเนี่ยมีประเด็นเรื่องการกินสองระลอกด้วยกันครับใหญ่ๆนะก็คือแน่นอนเป็นอสูรก่อนจะมาเป็นข้างแรมเขาก็ต้องกินมาเยอะอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าก่อนที่จะเกิดเรื่องราวของมูเกนเทรนมันจะมีคดีที่ว่าผู้โดยสารรถไฟของมูเกนเทรนหายไปรวดเดียวสี่สิบคนครับซึ่งหายไปรวดเดียวสี่สิบคนนี้ก็เรียกว่าเป็นคดีที่มันใหญ่โตนะครับผมพอเป็นคดีที่ใหญ่โตปุ๊บตอนนั้นเนี่ยเรนโกคุเคียวจูโร่เขาก็เลยต้องไปดำเนินภารกิจนั่นเองครับซึ่งตรงนั้นเข้าใจได้ว่าคนหายไปสี่สิบคนเท่ากับว่าเอ็นมุกินทีเดียวสี่สิบคนเลยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่มีข้อมูล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่บอกได้นะครับแต่เข้าใจว่ากินในระยะเวลาที่สั้นๆนั่นแหละนะเออแบบเหมือนกับเรามีขนมจีบสี่สิบลูกเราอาจจะไม่กินทีเดียวเราอาจจะแบ่งกินก็ได้ซึ่งตัวเอ็นมุมันก็แบ่งกินจนมันสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้ประมาณนึง จนถึงขั้นที่ว่าเรนโงคุไปเจอกับอสูรจอมเชือดแล้วก็บอกว่าอสูรจอมเชือดถูกเรนโงคุสังหารได้ในดาบเดียวอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อสูรที่กินคนเข้าไปสี่สิบคนอย่างแน่นอนมันจะต้องมีอสูรที่แข็งแกร่งกว่านี้เยอะเลยนะครับทีนี้พอมาที่ศึกของมุเกนเทนเอ็นมุมันก็เปิดตัวแล้วนะครับว่ามันเป็นรถไฟนิรันดร์รวมเป็นร่างหนึ่งเดียวกับตัวรถไฟแล้วมันจะกินผู้โดยสารสองร้อยคนนะครับซึ่งมันบอกว่ามันต้องการกินผู้โดยสารสองร้อยคนในคราวเดียวครับเอ่อซึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหมอันนี้เท่าที่ผมดูข้อมูลที่คนญี่ปุ่นเขาคุยกันนะเขาบอกว่าเอ็นมุเนี่ยจะสามารถกินผู้โดยสารสองร้อยคนได้ในคราวเดียวด้วยความเป็นกายภาพณขนาดนั้นบวกกับว่ามันได้รับเลือดของมูซันมาแล้วแล้วมันสามารถทนต่อเลือดของมูซันได้เท่ากับว่าความอยากอาหารหรือ capacity ในการรับอาหารเข้าไปในร่างกายของมันเนี่ยจำเป็นต้องเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับแต่การเพิ่มขึ้นแล้วมันสามารถกินผู้โดยสารสองร้อยคนได้ตามที่มันต้องการอย่างเงี้ยเท่ากับว่ามันจะต้องเก็บผู้โดยสารไว้ในร่างกายมันแล้วก็ค่อยๆย่อยนะครับก็คืออาจจะต้องใช้เวลานานนั่นเองนะแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เราเห็นเนาะเพราะว่ามันโดนพวกทันจิโร่กำจัดไปก่อนนั่นเองครับก็เริ่มจะพอเห็นภาพรวมแล้วเนาะว่าอสูรแต่ละตัวมันมีแนวทางการกินมนุษย์ที่มันแตกต่างกันออกไปด้วยนะครับทีนี้ผมจะพาทุกคนกลับมาที่อสูรแมงมุมตัวพี่นะครับผมว่าเขากินไปทั้งหมดแปดสิบคนตามที่ชิโนบุได้บอกไว้นะครับตรงนี้จะเริ่มเป็นเบสแล้วนะครับว่าทีมของรุยเนี่ยความเป็นอสูรของรุยเขาน่าจะกินมนุษย์ไปแล้วกี่คนนะครับก่อนอื่นเราต้องรู้จักข้างแรมที่ห้าอย่างรุยก่อนนะครับว่ารุยเนี่ยเขาไม่แยแสต่อตำแหน่งข้างแรมใดๆเลยครับไม่ว่าจะอยู่เลขไหนก็พอใจแล้วก็อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเป็นไปได้ว่าขนาดละข้างแรมที่ห้าเนี่ยมูซันอาจจะเป็นคนประเมินแล้วก็มอบให้ด้วยตัวเองก็ได้ด้วยความเก่งระดับนี้แต่ในทางกลับกันมูซันเองก็ประเมินอีกว่าถ้ารุยเก่งจริงเอาจริงไม่ต้องไปแบ่งเลือดให้ใครอย่างนี้ฝีมือของรุยเนี่ยอยู่ข้างแรมหนึ่งหรือสองได้สบายเลยครับทีนี้นะครับผมตัวของพี่สาวกินไปแล้วทั้งหมดแปดสิบคนถูกไหมครับเรามาแยกเป็นประเด็นแบบนี้นะครับรุยเนี่ยมีอายุอสูรมาประมาณยี่สิบปีซึ่งยี่สิบปีนี้เขาก็มีการสร้างครอบครัวขึ้นมาอ่ะรวมๆตามเนื้อเรื่องหลักก่อนที่จะถูกพวกหน่วยพิฆาตอสูรกำจัดไปเนี่ยมีครอบครัวทั้งหมดแปดคนใช่ไหมครับมีคนนึงก็ถูกสังหารไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะแต่เรียกว่าแปดคนเนี่ยอยู่เป็นครอบครัวกันมาอยู่กับรุยมานะครับและทีนี้พี่สาวคนนั้นเนี่ยเขากินไปแปดสิบใช่ไหมและแน่นอนว่าแต่ละคนมันก็กินไม่เท่ากันครับแต่ทีนี้เรากำลังจะเอาค่าเฉลี่ยเราก็คิดไปเลยว่าคนนึงเนี่ยน่าจะกินประมาณแปดสิบคนนึงอาจจะเยอะคนนึงอาจจะน้อยกว่านี้ก็แล้วแต่นะครับผมเท่ากับว่ามีแปดคนตลอดระยะเวลาที่เป็นครอบครัวกับรุยมาบางคนก็ไม่ระบุปีเนาะเป็นมาเท่าไหร่แต่ว่าให้ใช้คำว่าระยะเวลาที่รุยเป็นอสูรมาตลอดยี่สิบปีนี้ก็ได้ครับคือเขาจะกินไปทั้งหมดประมาณหกร้อยสี่สิบคนนึกออกไหมก็คือว่าแปดสิบต่อหนึ่งคนแล้วก็คูณแปดเข้าไปก็เรียบร้อยครับได้เลขหกร้อยสี่สิบมาหลังจากนั้นเขาประมาณการกันว่ารุยเนี่ยการที่มอบพลังให้กับอสูรเหล่านี้ไปรุยจะเสียพลังไปองค์รวมก็ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับเท่ากับว่าตัวรุยอาตีเป็นเลขกลมๆกินไปหกร้อยตลอดยี่สิบปีที่ผ่านมาเนาะทีนี้เราปัดตัวเลขของครอบครัวรุยไปด้วยก็ได้ครับผมว่ากินอีกประมาณหกร้อยคนเท่ากับว่าครอบครัวรุยจะกินประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คนในตลอดระยะเวลายี่สิบปีที่ผ่านมาเท่ากับว่าตัวเลขของรุยเนี่ยหกร้อยคนนะครับแล้วก็ตัวเลขของครอบครัวอีกประมาณหกร้อยเนาะที่อาจปัดสี่สิบไป ก็จะรวมเป็น หนึ่งพันสองร้อย นะครับครอบครัวของรุยกินคนไป หนึ่งพันสองร้อย ในตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เท่ากับว่ากินตกปีละ หกสิบ คนครับซึ่งถ้าดูความเก่งของรุยเทียบกับอสูรมือที่มันกินแค่ปีละคนอย่างนี้ถือได้ชัดเจนเลยนะครับว่ารุยน่าจะเป็นอสูรที่แข็งแกร่งกว่าเป็นอย่างมากนั่นเองเนาะทีนี้ผมก็ทบทวนให้นะครับว่าตัวของรุยจุดเริ่มต้นของการคำนวณมันมาจากการที่ว่าอสูรแมงมุมที่เป็นพี่สาวของรุยคนหนึ่งเนี่ยไปเจอกับชิโนบุและชิโนบุบอกว่ากินไปแปดสิบครอบครัวของรุยมีแปดคนคูณแปดเข้าไปเท่ากับกินไปทั้งหมดหกร้อยสี่สิบแล้วพลังอีกประมาณครึ่งหนึ่งอยู่ที่รุยเท่ากับว่าครอบครัวของรุยทั้งหมดกินไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อย แล้วตัวของรุยเป็นอสูรมายี่สิบปีเท่ากับว่าพลังระดับนี้มีการแบ่งเลือดไปให้กับอสูรและก็แบ่งมอบพลังไปให้กับอสูรในครอบครัวอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นรุยคนเดียวอย่างนี้มีพลังขนาดนี้ได้เท่ากับว่ารุยจะกินไปประมาณปีละหกสิบนั่นเองครับนี่คือตัวเลขเด็ดนะครับที่เราจะใช้คุยกันต่อจากนี้ครับผมคือพอเอาข้อมูลตรงนี้มาคุยปุ๊บมันจะกลายเป็นอะไรรู้ไหมมันจะกลายเป็นว่าการเป็นอสูรข้างขึ้นบางครั้งก็ต้องใช้เวลาครับเพราะว่ามันมีนักล่าอสูรบางคนนะครับที่คิดว่าอสูรบางครั้งก็มีอายุได้แค่ไม่กี่สิบปีอย่างเงี้ยทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วอสูรมันจะอายุยืนกว่ามนุษย์นะครับแต่ข้อมูลของข้างขึ้นที่ผมจะคุยหลังจากนี้มันทำให้เราเห็นว่าการที่จะเป็นอสูรข้างขึ้นหรือเป็นอสูรที่แข็งแกร่งได้มันก็ต้องใช้เวลาด้วยนะครับบวกกับการที่ว่าต้องมีปัจจัยอื่นๆที่ทำให้เขาสามารถแข็งแกร่งได้เกินค่าเฉลี่ยนั่นเองครับหมายความว่าต่อให้เขากินจำนวนคนเท่าๆรุยแล้วก็คูณระยะเวลาไปเลยแต่ถ้าเกิดว่ากินแบบนี้อย่างเดียวแล้วไม่มีปัจจัยอื่นเสริมที่ทำให้เขาแข็งแกร่งได้มากกว่านี้ปุ๊บเขาก็จะอยู่แค่ค่าเฉลี่ยของเขานั่นเองครับอ่าพูดไว้ประมาณนี้นะเดี๋ยวทุกคนจะได้เก็ตกันในแต่ละข้างขึ้นที่ผมจะคุยให้ฟังนะครับเอาเป็นข้างขึ้นผมใช้คำว่าเป็นข้างขึ้นรุ่นหลักนะครับผมตัดนาคิเมะแล้วก็ไคงาคุไปครับมาเริ่มที่ข้างขึ้นลำดับที่หกนะครับดาคิแล้วก็กิวทาโร่เนาะเขาเป็นข้างขึ้นลำดับที่หกคู่กันมาแล้วทีนี้ถ้าเราอ้างอิงจากคำพูดที่มีใช้ในการประชุมข้างขึ้นนะครับเขาบอกว่าอสูรข้างขึ้นเนี่ยไม่ได้ถูกเรียกมารวมกันในรอบหนึ่งร้อยสิบสามปีแล้วนะเท่ากับว่าคำนวณง่ายๆดาคิกับกิวทาโร่เป็นอสูรมาเกินหนึ่งร้อยปีบวกระยะเวลาที่ไต่เต้าขึ้นมาเป็นอสูรข้างขึ้นตีไปเลยครับหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะครับผมถ้าเอาเลขของรุยมาคูณปุ๊บก็จะเท่ากับว่าดาคิแล้วก็กิวทาโร่กินมนุษย์ไปประมาณ เจ็ดพันสองร้อย คนนั่นเองนะอ่าเริ่มเห็นภาพนะครับแต่ผมกำลังคิดว่าตัวดาคิกับกิวทาโร่เนี่ยอาจจะไม่ใช่ เจ็ดพันสองร้อย เจ็ดพันสองร้อย เนี่ยอาจจะเป็นของกิวทาโร่ที่แข็งแกร่งขนาดนี้คนเดียวนะแต่ถ้านับจากความสามารถของดาคิแล้วที่ดูอ่อนกว่ากิวทาโร่พอสมควรอย่างเงี้ยผมตีว่า สองถึงสามพัน คนก็น่าจะประมาณนั้นนะครับหรือใครอยากปัดเป็นครึ่งของกิวทาโร่ สามพันหกร้อย ที่เป็นครึ่งของ เจ็ดพันสองร้อย อย่างเงี้ยผมว่าเอ้ยมันก็เหมาะดีนะครับผมแล้วก็ตัวของกิวทาโร่กับดาคิเขาก็บอกแล้วนะครับว่าเขาเคยกินพวกเสาหลักมาแล้วด้วยเหมือนกันนะครับผมเสาหลักที่กิวทาโร่กินไปมีสิบห้าคนแล้วก็เสาหลักที่ดาคิกินเข้าไปเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดคนนะครับเออก็ที่เหลือเป็นมนุษย์ที่พวกเขาหากันอยู่ในย่านเริงรมนั่นแหละครับทีนี้ต่อมาก็คือเกียโกะแล้วก็ฮังเทงูนั่นเองครับซึ่งสองคนนี้เท่าที่ผมดูเขาไม่ได้มีปัจจัยพิเศษที่ทำให้เขาเนี่ยเป็นอสูรข้างขึ้นที่แข็งแกร่งขนาดนั้นแต่ว่าระยะเวลาอันยาวนานบวกกับฝีมือดั้งเดิมความมุ่งมั่นของเขาที่แข็งแกร่งก็ทำให้เขาสามารถเป็นอสูรได้ยาวนานแล้วก็กินมนุษย์มาได้จำนวนมากนับร้อยกว่าปีที่ผ่านมานั่นเองครับเขามีการตีกลมๆไว้ว่าสมมติเกียโกะเนี่ยเป็นอสูรมาแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบปีเขากินไปประมาณ แปด พันสี่ร้อย คนนะครับต่อมาก็คือฮังเทงูเลยฮังเทงูเนี่ยตีว่าเป็นอสูรมาก่อนเกียโกะนะครับผมเกียโกะเป็นอสูรมาแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบปีถ้าฮังเทงูเป็นอสูรมาหนึ่งร้อยห้าสิบปีก็จะกินไปแล้วทั้งหมด เก้าพัน คนครับทุกคนตอนดูดาบพิฆาตอสูรหมู่บ้านช่างตีดาบตอนเจ็ดจำประโยคหนึ่งที่ทันจิโร่มีการพูดเถียงกับฮังเทงูได้ไหมฮังเทงูบอกว่าพวกแกคือคนชั่วช้าสามานที่กำลังรังแกคนที่ตัวเล็กและอ่อนแอแล้วทันจิโร่เองก็ด่าฮังเทงูกลับไปนะครับว่าเดี๋ยวก่อนนะทำไมพวกกูถึงเป็นคนชั่วร้ายล่ะพวกมึงไม่ใช่เหรอที่ฆ่าคนแล้วก็กินคนไปจำนวนมากมายกินข้าวเลือดที่ได้มาจากพวกแกเนี่ยมันไม่ใช่แค่ สองถึงสามร้อย คนนะเว้ยซึ่งพอทันจิโร่พูดแบบนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะกินคนไปประมาณหลักพันคนหรือเปล่าวะอันนั้นก็คือคิดมโนไปนะครับแต่ถ้าเราคิดกันมโนในแง่ของการเอารุยเป็นตัวตั้งแล้วคำนวณในคลิปนี้เนี่ยฮังเทงูกินคนไป เก้าพัน คนนี่คือโหดมากนะครับทุกคนจะเห็นได้ว่าดาคิกิวทาโร่เกียโกะฮังเทงูเนี่ยเขาเป็นอสูรมาเกินร้อยปีนะครับผมแต่ว่าด้วยระยะเวลาที่อาจจะมีการแตกต่างกันแล้วก็กินมนุษย์ที่มันต่างกันด้วยหลักประมาณสักหกร้อยคนอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เราจะได้เห็นว่าใครอยู่มานานกว่าก็มีโอกาสได้กินมนุษย์มากกว่าและเป็นอสูรที่แข็งแกร่งกว่าได้ครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจอะครับมันอยู่ที่ข้างขึ้นลำดับสาม สอง หนึ่งครับผมมาดูข้างขึ้นลำดับที่สามอย่างอาคาสะนะครับอาคาสะเนี่ยเขาตีว่าเป็นอสูรมาประมาณหนึ่งร้อยหกสิบปีครับเป็นอสูรมาประมาณหนึ่งร้อยหกสิบปีเท่ากับว่าเอาไปคูณหกสิบตามตัวเลขของรุยจะได้ทั้งหมด เก้าพันหกร้อย คนที่เขากินไปแล้วก็บอกได้เลยว่าจำนวนคนที่อาคาสะกินเข้าไป เก้าพันหกร้อย คนนี้บอกนะครับว่าชายล้วนนะจ๊ะตัวเธอเออเพราะว่าอาคาสะเขาไม่กินผู้หญิงนะครับผมเขาไปฆ่าผู้หญิงด้วยนะทีนี้นะครับผมลองเรียงเลขดูแล้วเนี่ยเกียโกะกิน แปดพันสี่ร้อย ฮังเทงูกิน เก้าพัน แล้วก็อาคาสะกิน เก้าพันหกร้อย ใช่ไหมครับตัวเลขไล่มา แปดพันสี่ร้อย เก้าพัน แล้วก็ เก้าพันหกร้อย ต่างกันหกร้อย นิดๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเอาตัวเลขนี้ไปเป๊ะแต่อาคาสะมีปัจจัยที่ทำให้แข็งแกร่งกว่าฮังเทงูแล้วก็เกียโกะครับผมคืออาคาสะเนี่ยเขาไม่ได้เน้นเพิ่มความแข็งแกร่งด้วยการกินมนุษย์แต่เขาเพิ่มความแข็งแกร่งด้วยการที่เน้นการฝึกฝนครับเท่ากับว่าตัวอาคาสะมีความพยายามที่จะเสริมความแข็งแกร่งของตัวเองมากกว่านะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าฮังเทงูกับเกียโกะเนี่ยเขามีการฝึกวิชาเน้นในการเพิ่มความแข็งแกร่งเหมือนกับอาคาสะหรือเปล่าแต่อาคาสะเขาเน้นตรงนี้ไงก็เลยเป็นประเด็นที่ว่าอาคาสะเนี่ยถ้าวัดความแข็งแกร่งด้วยจำนวนคนที่กินเข้าไปก็ไม่ได้ครับผมอาคาสะมีการฝึกฝนร่างกายควบคู่มาด้วยนะครับทำให้เขากลายเป็นอสูรข้างขึ้นที่เรียกว่าน่าจะเก่งกว่าฮังเทงูอยู่หลายเบอร์เหมือนกันครับต่อมาข้างขึ้นลำดับที่สองนะครับผมตัวละครที่ใครหลายคนชื่นชอบนั่นคือพี่โดมะนั่นเองนะครับผมโดมะนะครับใช้คำว่าเป็นอสูรที่หลังอาคาสะมาซึ่งไม่มีเลขเป๊ะๆเหมือนกันนะครับแต่ใช้คำนี้ครับโดมะเป็นอสูรที่หลังทั้งอาคาสะแล้วก็ฮังเทงูมาเนาะแล้วก็น่าจะเป็นหลังเกียโกะด้วยนะครับและก็เป็นอสูรข้างขึ้นมาก่อนดาคิแล้วก็กิวทาโร่เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขของดาคิที่บอกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบปีแล้วก็อยู่ระหว่างอาคาสะกับฮังเทงูที่เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบปีหนึ่งร้อยหกสิบปีอย่างนี้โดมะน่าจะเป็นอสูรมาประมาณหนึ่งร้อยสามสิบปีแล้วครับหนึ่งร้อยสามสิบปีคูณด้วยการกินมนุษย์ของที่รุยกินเท่ากับว่ากินไปหกสิบคูณหนึ่งร้อยสามสิบเท่ากับ เจ็ดพันแปดร้อย คนครับ เจ็ดพันแปดร้อย คนที่โดมากินเข้าไปนี้เอ้ยมันดูน้อยกว่าอาคาสะเยอะเลยไม่ใช่หรือนะครับตรงนี้แหละครับเป็นปัจจัยเลยว่าทำไมโดมะถึงกลายเป็นอสูรแล้วก็ไต่เต้าลำดับขึ้นมาได้มากกว่าทุกคนที่เป็นอสูรมาก่อนเขานั่นคือโดมะเขากินแต่ผู้หญิงครับอาคาสะกินแต่ผู้ชายจำนวน เก้าพันหกร้อย คนก็มีสารอาหารที่น้อยกว่าโดมะที่กินแต่ผู้หญิงที่มีจำนวนถึง เจ็ด พันแปดร้อย คนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นปัจจัยที่ว่าถ้าอาคาสะเขากินผู้หญิงบ้างอะไรบ้างบวกกับการฝึกของเขาอย่างนี้ก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยใกล้เคียงกับโดมะมากกว่านี้ก็ได้นะครับเออแต่อาคาสะเขาไม่กินผู้หญิงไงกินแต่ผู้ชายนะและคนต่อมาคนสุดท้ายนะครับผมอันนี้ผมก็ค่อนข้างทึ่งเหมือนกันนะครับคือโคคุชิโบเนาะโคคุชิโบนะครับเป็นอสูรมาก่อนใครต่อใครใครต่อใครมากมายก่ายกองเลยโคคุชิโบเนี่ยอายุอสูรของเขาอยู่ประมาณสี่ร้อยหกสิบปีครับอ่ากำลังคูณกันอยู่ใช่ไหมว่าสี่ร้อยหกสิบคูณกับหกสิบได้เท่าไหร่นะครับไม่ต้องคูณครับผมผมคูณมาให้แล้ว สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย คนครับนั่นคือจำนวนคนที่โคคุชิโบกินมานั่นก็คงเป็นเหตุผลอย่างหนึ่งด้วยแหละครับว่าทำไมโคคุชิโบแม่งถึงโคตรเก่งกว่าอสูรทุกตัวที่ผ่านมาเลยเพราะจำนวนที่กินมันก็มากกว่าประมาณสัก สองถึงสาม เท่าได้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยว่าโคคุชิโบจะเป็นข้างขึ้นที่แข็งแกร่งที่สุดได้ขนาดนี้คือเขาก็มีความสามารถในการใช้ปราณควบคู่กับมนต์อสูรโลหิตในการต่อสู้กับพวกนักล่าอสูรด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอสูรที่คงไม่แปลกอะไรที่จะต้องกินมนุษย์มาเยอะขนาดนี้แล้วก็แข็งแกร่งได้ขนาดนี้นั่นเองครับอีกสักคนหนึ่งไหมนะครับคือมุซันมุซันที่เป็นราชาอสูรก็เหมือนกันครับผมถ้าเกิดว่าเราคูณจำนวนปีที่เขาเป็นอสูรมาพันปีอย่างนี้กินปีละหกสิบคนเท่ากับรุยที่เป็นลูกรักเลยอย่างนี้ก็เท่ากับว่าเขากินคนไป หกหมื่น คนครับทีนี้นะครับผมผมขอขึ้นภาพนี้ให้ปุ๊บเพื่อเป็นการสรุปนะครับว่าด้วยจำนวนคนที่กินประมาณหกสิบคนต่อปียูทาโร่ เจ็ดพันสองร้อย เกียโกะ แปดพันสี่ร้อย ฮังเทงู เก้าพัน อาคาสะ เก้าพันหกร้อย โดมะ เจ็ดพันแปดร้อย และโคคุชิโบ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บวกกับมุซันอีกประมาณ หกหมื่น ถูกไหมครับเรามาตีเลขกลมๆกันไหมสมมติว่าอสูรข้างขึ้นหกลำดับนี้นะเอาแค่นี้นะสมมติเราตีรวมกลมๆข้างขึ้นกินไป แปดหมื่น เนาะในหกลำดับนี้แล้วมุซันกินไป หกหมื่น อย่างนี้เท่ากับว่ามี หนึ่งแสนสี่หมื่น คนที่ถูกกินเข้าไปตลอดพันปีครับหรือต่อให้เราตัดมุซันออกไปแล้ว สี่ห้าร้อย ปีที่ผ่านมามีคนถูกกินไปประมาณ แปดหมื่น คนอย่างนี้ทุกคนคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องใหญ่ไหมเออก็คือว่าเวลาที่อสูรมันกินมนุษย์นะครับส่วนใหญ่นะเหตุผลที่เขาแจ้งตายกันอย่างเป็นทางการในหมู่มนุษย์นะครับนั่นคือเขาหายตัวไปอย่างลึกลับนะครับซึ่งเรื่องประมาณนี้ผมเห็นที่ญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะนะครับแบบว่าถ้าไม่ตายก็หายสาบสูญใช่ไหมซึ่งเหตุผลของการหายสาบสูญที่ถูกใช้ประมาณกับคน แปดหมื่น คนอย่างนี้มันก็ดูจะเป็นตัวเลขที่มันเยอะไปหน่อยนะครับตอนแรกอะผมคิดว่าเยอะเว้ยแต่ว่าพอมาดูยุคปัจจุบันนะครับผมเออคนญี่ปุ่นเขามีการทำข้อมูลด้วยนะว่ายุคเรวะมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้าอะครับมีคนที่ถูกบันทึกหายสาบสูญและไม่พบตัวนะปีละ แปดหมื่น คนครับผมเมื่อกี้เราบอกว่า สี่ร้อย ปีที่ผ่านมามีคนหายสาบสูญไป แปดหมื่น คนซึ่งคาดว่าจะถูกอสูรกินด้วยลักษณะนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าของยุคปัจจุบันเนี่ยหายสาบสูญปีละ แปดหมื่น นะครับผมเออมันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้อสูรที่กินคนเนี่ยไอ้อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่เท่ากับการที่เรามีชีวิตกันอยู่ในยุคปัจจุบันนี้ก็ได้นะครับผมเอออันนี้ก็คือมีคนญี่ปุ่นเขาก็พูดกันไว้เหมือนกันว่าเอ้ยแหมความมืดของยุคสมัยนี้มันอาจจะน่ากลัวกว่าพวกอสูรก็ว่าได้ก็จบกันไปนะครับผมกับการมโนจำนวนของมนุษย์ที่ถูกอสูรกินไปเล่นๆจากการที่ผมไปอ่านในพวกเว็บของคนญี่ปุ่นมานะครับก็เอามาแชร์ให้กับท่านผู้ชมฟังในมุมนี้แหละแต่อย่างที่บอกนะครับผมมันคงจะเป็นไปไม่ได้เนาะว่าเลขมันจะเป๊ะตามที่ผมบอกไปมันก็คงมีความผันผวนและก็คงมีปัจจัยอื่นอะไรบางอย่างอีกที่เขาไม่ได้มีการบ่งบอกให้เราฟังในเนื้อเรื่องนะครับท่านผู้ชมฟังแล้วคิดเห็นอะไรยังไงอยากมาวิเคราะห์นู่นนี่นั่นด้วยกันก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ และขอความกรุณาให้เคารพต่อความคิดเห็นต่างของแต่ละคนที่มาพูดคุยกันด้วยนะ เท่านี้ก็ไม่มีอะไรแล้วละครับผมคงต้องขอตัวลาไปในคลิปนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ